สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลเก็บตกขบวนสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่นแบบสามตัวของแอดหนุ่มขอนแก่น งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มีเลขหนึ่งนะครับติดหลักร้อย หวยออกหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ด สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้สองสามสี่นะครับสองสามสี่ ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของอาจารย์นะครับงวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน งวดก่อนหน้าเข้าอยู่นะครับแนวทางของอาจารย์มีเก้าแปด งวดที่ออกแปดเก้าแปดแปดเจ็ด สองงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดทุกท่านงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้โดยรวมแปดชุดด้วยกันนะครับมีสองห้าสองหก สองเจ็ดสองเก้า สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้า เจ้าของข้อมูลวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้าทั้งหมดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนของแอดคนวันอังคารงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ติดสองตัวนะครับมีหนึ่งกับห้า หนึ่งติดหลักร้อยห้าติดหลักหน่วย ทางเดินเลขโดยรวมของอาจารย์สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หกเจ็ดแปดศูนย์สอง ตามนี้ทุกท่านเลขติดบนของแอดคนวันอังคาร อาจารย์คำนวณได้หกเจ็ดแปดศูนย์สอง ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์โอโกดังนะครับเด่นบนของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับเก้า เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้หก ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นสายทหารนะครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เก้าทุกท่าน สองตัวของอาจารย์ให้เก้าห้ากับเก้าหกมาเป็นแนวทางเบื้องต้น ขอให้โชคดีจงเป็นของท่าน มาต่อกันที่แนวทางวิ่งแบบพี่ตูนนะครับเด่นตัวเดียวงวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดก็ลงไปด้านล่างนะครับเข้าหลักหน่วยหวยออกหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ด งวดก่อนหน้าก็เข้านะครับอาจารย์คำนวณได้เลขเก้า เก้านี่ไปด้านบนเข้าหลักสิบนะครับ งวดที่ออกแปดเก้าแปดแปดเจ็ด สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขสามนะครับคำนวณได้เลขสาม ตามนี้นะครับวิ่งแบบพี่ตูนสายสองมาลุ้นกันครับสามจะมาไหม ต่อมาจะเป็นแนวทางสายวิ่งนะครับของแอดนา วิ่งไปด้านบนแอดนาคำนวณได้เจ็ดนะครับ ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ก็คำนวณได้เจ็ดเหมือนกันทุกท่าน ตามนี้นะครับด้านบนได้เจ็ดด้านล่างได้เจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดยอดเฮงนะครับเด่นร้อยสิบหน่วย เลขเด่นแบบสามตัวงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายสุดนะครับ หนึ่งธันวาคม อาจารย์คำนวณได้สี่หกแปดนะครับสี่หกแปด ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ อีกหนึ่งข้อมูลของแอดอภิโชคก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างปักเทียนชัย งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับแนวทางของอาจารย์ไม่มีสามไม่มีเจ็ด งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับอาจารย์คำนวณได้สองสี่ห้าหกเก้าทุกท่าน สองสี่ห้าหกเก้า เด่นล่างปักเทียนชัย มาต่อกันที่แนวทางมัดรวมนะครับโครงสร้างร้อยสิบหน่วย หลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองสามเก้า หลักสิบก็ศูนย์หนึ่งสองสามเก้าหลักหน่วยศูนย์หนึ่งสองสามเก้านะครับ ก็จะได้เป็นข้อมูลชุดสามตัวอยู่ด้านล่างทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางหลักหน่วยบนของสมุดบันทึกงวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีเลขห้าหวยออกหนึ่งสี่ห้า งวดก่อนหน้าก็เข้านะครับมีเลขแปด งวดที่ออกแปดเก้าแปดแปดเจ็ด สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้แปดศูนย์สอง สามสี่หกนะครับ แปดศูนย์สอง สามสี่หก หลักหน่วยบนของแอสมุดบันทึก มาต่อกันที่แนวทางคู่ตัวบนของแอดน้าอ้วนนะครับ เด่นหลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้สามกับสี่ คู่ตัวมาตัวของอาจารย์ได้ศูนย์ สาม สี่ สองตัวมีสาม สอง สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม เก้า สี่ สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สามตัวได้ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ สี่ สอง ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวของแอดอัศนัยงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลขสาม สามก็เข้าหลักสิบนะครับหวยออกสามเจ็ด สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขสี่นะครับ แนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวของแอดอัศนัย มาลุ้นกันครับสี่จะมาไหม ถัดมาจะเป็นแนวทางหลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายหลุดไปนะครับ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สอง แปดหวยออกสาม เจ็ด สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ สอง แปดนะครับคำนวณได้ศูนย์ สอง แปด ได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ วันที่หนึ่งธันวาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วยผมหาค่า x ด้วยนะ ถัดมาจะเป็นแนวทางมัดรวมนะครับ คู่เด่นสิบหน่วยบน ของอาจารย์วันชัยทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างของแอดปลายฝันในความทรงจำงวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสี่ หลุดไปข้างบนทั้งสองเลยนะครับสำหรับงวดใหม่คำนวณได้สองกับห้า ใบนี้จะเป็นข้อมูลชุดล่างนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดบน ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดแมงปอนะครับ ชุดสามตัวของอาจารย์อยู่ฝั่งทางซ้าย ให้มาเป็นแนวทางทั้งหมดหกชุดนะครับ เน้นมา เน้นมาสี่ทุกท่าน ได้เรียงดูเอาเลยนะครับสองตัวก็อยู่ฝั่งทางขวามือ ต่อมาก็สองตัวด้านบนของแอดชายกูล ใบนี้จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับ อาจารย์คำนวณได้ทั้งหมด สี่ชุดก็จะมีเจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ แล้วก็เจ็ด ห้า สอง ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของแอดเด็กตาก ใบนี้จะเป็นแนวทาง ใบส้มใบรับชี้ขาดนะครับ ใบส้มอยู่ด้านบนทุกท่านสามตัวได้หกห้าเจ็ดสองตัวมีหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดหก ข้อมูลด้านล่างมีหกสี่สี่หก ใบรับได้เจ็ดเก้าแปดชี้ขาดหกสองขนมไทยด้านล่างมีสองสองแปดกับสามแปดทุกท่าน ต่อมาก็ใบรับฝั่งทางซ้ายสองตัวได้หกแปดนะครับชี้ขาดสามตัวได้สามเจ็ดหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ